วันนี้ผมอยากจะสอนเรื่องของการนั่งสมาธิแบบ 488 นะครับที่หลายคน เอาไปใช้แล้วก็บางทีใช้ผิดๆนะครับเพราะการนั่งสมาธิแบบ 488 เนี่ยผมเป็นคนคิดค้นขึ้นมาแล้วก็รวบรวมองค์ประกอบที่มันเจ๋งที่สุดที่ผมรู้ของการนั่งสมาธินะครับ แล้วหลายคนเอาไปใช้ในตลาดแล้วก็เรียกว่า 488 แล้วก็ใช้กันผิดๆแล้วบางคนก็ไปเอาองค์ประกอบอะไรเข้ามาแปลกๆนะครับแล้วก็หลายคนก็มาบ่นบอกว่า ใช้แล้วไม่เห็นได้ผลเลยอะไรเงี้ยผมว่าโอเคเราจะต้องมาทำให้มัน สอนจากต้นตำรับเลยดีกว่าสอนที่แบบว่ามีมาตรฐานสักอันหนึ่งนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าอันของผมเนี่ยมันเจ๋งที่สุดในโลกละดีที่สุดในโลกละ แต่ผมทำด้วยความจริงใจและพยายามที่จะเอาองค์ประกอบที่มันดีที่สุดอะแล้วคุณอาจจะบอกว่า อยากจะลอง TM บ้าง Transcendental Meditation หรือว่ามีอาจารย์คนโน้นคนนี้สอนการนั่งสมาธิลองหลายๆแบบก็ได้ครับลองหลายๆแบบก็ได้ผมอยากจะ ให้ลองใช้แบบนี้ดูเพราะว่าผม เป็นคนพบเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับของการ ที่เราจะปรับคลื่นสมองของเรา พูดง่ายๆคือเวลาคนนั่งสมาธิเนี่ยจุดมุ่งหมายของการนั่งสมาธิคือให้คลื่นสมองไปอยู่ระดับถ้าพูดเป็นวิทยาศาสตร์ก็คือคลื่นสมองอยู่ประมาณอัลฟานะครับมีหลายหลายอย่างคลื่นสมองมีเป็น4อย่าง4ระดับนะครับล่างสุดคือเบต้าคือหลับไปเลยนะครับเบต้าหรือเดลต้าผมจำไม่ได้ละเบต้านี่คือแบบว่า เป็น active ที่สุดนะครับ เดลต้าก็คือหลับไปเลยนะครับแต่อัลฟานี่คือเกือบหลับ เป้าหมายของเราเนี่ยคืออยู่ที่อัลฟาที่แบบว่า คลื่นนี้คือ คลื่นสมองอยู่ กำลังตื่นตัว relax หรือคลายผ่อนคลายแต่ตื่นตัว คลื่นสมองนี้เป็นคลื่นสมองที่สมาธิทรงสมาธิที่สุดเลยคลื่นสมองนี้เป็นคลื่นสมองที่เราจูนจิตกับจักรวาลนะครับไม่ได้หลับสนิทแต่ว่าเรา ตื่นรู้อยู่เรา มีความคิดสร้างสรรค์มากที่สุด คลื่นสมองอัลฟานี่คือเป้าหมายของเราบางครั้งผมเรียกการนั่งสมาธิแบบนี้ว่า Alpha Meditation หรือว่านั่งสมาธิแบบอัลฟานะครับ คนส่วนใหญ่ที่ลูกศิษย์ที่ผมสอนไปเขาใช้คำว่า 488 นะครับแล้วก็ไปสอนกันต่อเยอะแยะมากมายแล้วก็พอสอนกันต่อไปเรื่อยๆหลายคนก็ตามปกติ <laughs> คือมันก็เพี้ยนเพี้ยนไปบ้างนะครับก็เหมือนกับที่ นักปราชญ์ศาสดาสอนกันมาเขาพยายามสอนแต่ก่อนไม่ได้เขียนเอาไว้ไงเขาพูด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 พอสอนต่อก็ลูกศิษย์เอาไปสอนต่อมันก็เพี้ยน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 กันไปบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอยากจะ ทำคลิปขึ้นมาอันนี้เป็นบทเรียนที่ว่า เอาให้ชัดเจนเลยแล้วกันนะจากต้นตำรับแล้วผมจะได้ ไม่มีการสอนแบบ เพี้ยนๆไปแล้วก็ ทำข้อสำคัญคือมันทำให้คนที่ไปใช้แล้วเนี่ยเขาไม่ได้ผลนะครับ โอเค นั่นคือเรื่องที่ผม concern ที่สุดเรื่องที่อยากจะประเด็นคืออยากจะให้คนที่ใช้อ่ะเอาไปลองใช้ดูแล้วเขาได้ผลจริงๆนะครับโอเคองค์ประกอบ3อย่างของ Alpha Meditation หรือว่า 488 Meditation นะครับหรือการนั่งสมาธิแบบ 488 องค์ประกอบ3อย่างที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือข้อ1ลมหายใจ ลมหายใจ ในจังหวะ 488 เดี๋ยวผมจะมาขยายความอีกทีนะครับ ข้อ1คือลมหายใจในจังหวะ 488 ข้อ2คือ จังหวะ ที่อยู่ที่60เคาะต่อนาที มันคืออะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายขยายความอีกทีหนึ่ง ข้อ3คือดนตรี ดนตรีที่จังหวะนิ่ง จังหวะนิ่งไม่ใช่จังหวะเล้า นะครับและจังหวะต้องไม่ใช่จังหวะเร็วและไม่ใช่จังหวะที่แบบว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันจะทำให้หัวใจของคุณเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาด้วยใช่ไหมฮะดนตรีนี่โคตรจะทรงพลังเลยเพราะผมเป็นนักดนตรี ระดับโลกมาก่อนนะนักดนตรีแบบ ตะวันตกนะครับนักดนตรีตะวันตก ซึ่งผมศึกษาเรื่องนี้มาทั้งชีวิตอะเรื่องดนตรีนี่ผมเก่งกว่าใครในประเทศไทยอะเรื่องนี้ผมรู้หมดอะแต่ว่า ดนตรีผมรู้ว่ามันทรงพลังมาก แต่ถ้าเกิดเราสามารถที่จะใช้ดนตรีเนี่ยมันเปลี่ยนความคิดคนเปลี่ยนอารมณ์คนได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาดนตรีมาใช้อย่างทรงพลังในการช่วยให้เราเปลี่ยนคลื่นสมองของเราได้หรือเปลี่ยน อารมณ์ของเราได้ โอเคตกลงมี3องค์ประกอบที่สำคัญที่สุดนะครับอันแรกก็คือ ลมหายใจ ลมหายใจในจังหวะ488นะครับ488คืออะไร4คือหายใจเข้า4จังหวะ4เคาะ นะครับ4เคาะ8คือกลั้นหายใจไว้8เคาะ ครับแล้ว8อีก8หนึ่งก็คือการหายใจออกอีก8เคาะ นะครับเดี๋ยวเราจะเทรนไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยให้หายใจทำความสะอาดปอดของเราก่อนทำให้หายใจออกไปก่อนให้หมดนะครับออกโดยใช้ปากนะครับขั้นแรกคือ หายใจออกผ่านโดย ผ่านปากของตัวเอง แล้วทำเสียง ด้วยนะครับ คือแล้วเวลาคุณหายใจออกนะสังเกตว่าเวลาหายใจออกจำไว้อย่าผิดตรงนี้นะครับเวลาหายใจออกเนี่ย ท้อง คุณจะต้องเล็กลงไม่ใช่ใหญ่ขึ้นนะใช่บางคนหายใจออกดันท้องใหญ่ขึ้นไม่รู้เป็นไรแต่ว่าเวลาคุณหายใจออกการหายใจที่ถูกต้องเนี่ยคุณดูท้องผมนะวันนี้ดูท้องใหญ่ไปนิดนึงแต่ว่า หายใจออกนี่คือท้องจะต้อง มันจะเล็กลง ถ้าหายใจเข้าท้องมันจะใหญ่ขึ้น เหมือนกับคุณเป่าลูกโป่งเหมือนคุณเป่าลูกโป่งใช่ไหมสังเกตไหมเวลาเป่าลูกโป่งเนี่ย ลูกโป่งเข้าท้องใช่ไหมลมมันเข้าลูกโป่งใช่ไหมลูกโป่งลมมันเข้าลูกโป่งลูกโป่งต้องใหญ่ขึ้นสิถูกไหมครับ เช่นเดียวกันเวลาคุณหายใจเข้า ท้องจะใหญ่ขึ้น หายใจออก ฉะนั้นขั้นตอนแรกให้ เอาลมออกจากปอดให้หมด ด้วยการหายใจออกจากปากในขั้นตอนที่1ทำไปพร้อมกันเลยนะ ท้องเล็กลงแล้วใช่ไหมครับขั้นตอนที่2คือปิดปาก แล้วหายใจเข้า ทางจมูก นับ4นะครับมาทำไปพร้อมกันเลย1 2 3 4เสร็จแล้วอดหายใจไว้ที่8นะครับตอนนี้ท้องก็ยังป่องอยู่ใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8ผมนับเร็วหน่อยแล้วกัน เพื่อจะให้เข้าใจกระบวนการนะครับเดี๋ยวเราทำกันอีกรอบหนึ่งแล้วก็อันต่อไปขั้นตอนที่4คือ ให้หายใจออกทางปาก นับ8นะครับนับ8นั่นคือ1รอบ นั่นคือ1รอบ4 8 8นะครับแล้วก็ทำต่อ โอเคเดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับผมจะนับให้แล้วก็นับให้ตามแบบ เคาะที่ถูกต้องก็คือ60เคาะต่อนาที60เคาะต่อนาทีหมายความว่าอะไร ก็คือถ้าคุณนับ60เคาะต่อนาที1นาทีมีกี่วินาทีก็60วินาทีเพราะก็ประมาณ1เคาะต่อ1วินาทีถูกป่ะใช่ไหมฮะแต่เมื่อไหร่ที่บางคนเนี่ยบางทีเขาไปใช้ดนตรีประกอบหรือว่านับเร็วเกินไปพูดง่ายๆนับเร็วเกินไปดันนับซะ80เคาะต่อนาทีถ้า60เคาะต่อนาทีมันจะประมาณนี้นะครับที่ผมใช้เครื่องของที่ภาษาที่นักดนตรีใช้กันทุกคนนะนักดนตรีเล่นดนตรีตะวันตกจะใช้ทุกคนผมใช้อันนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว เขาเรียกเมโทรโนมอันนี้เนี่ยคือเซตตั้งไว้ที่60เคาะต่อนาทีมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ต้องให้เสถียรหน่อย นี่คือ6เคาะต่อนาที2 3 4 1 2 3 4ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ใครนับเร็วมันก็จะสมมตินับเร็วหน่อยมันก็จะเป็นประมาณนี้ คุณสังเกตไหมว่า แบบนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยรีแลกซ์แล้วมันจะไม่ค่อยสงบแล้วถ้ายิ่งเร็วมันจะไม่ค่อยสงบใช่ไหมครับถ้าเกิดยิ่งเร็วขึ้นอีกมันก็ไม่สงบละคือบางคนนะมันนับต่างกันไงเข้าใจไหมครับเพราะแต่ ที่คลื่นอัลฟาคลื่นสมองอัลฟาเนี่ยดีที่สุดคือ60เคาะต่อนาที เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผมเลือกดนตรีมาที่มานำเสนอในชุดชื่อว่าจูนสมองกับ Genius นะครับชุดนั้นมีดนตรีประกอบของAlpha Meditation ที่ผมใช้เพลง อันนั้นเนี่ยผม เลือกเพลงที่มัน60เคาะต่อนาทีพอดีแล้วก็ ต้องเป็นดนตรีบาโรกด้วยนะครับ เดี๋ยวอันนี้จะไปถึงตรงนั้นอีกทีแต่ตอนนี้เราฝึกเรื่องการหายใจก่อนนะครับการหายใจให้นับ60เคาะต่อนาทีเป็นดังนี้นะครับ นี่คือ60เคาะต่อนาที เดี๋ยวเรามานับพร้อมกันดีกว่านับพร้อมกันเดี๋ยวค่อยคุณจะได้เข้าใจนะครับ เราค่อยหายใจไปด้วยกันนี่คือ1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8เข้าใจไหมครับอันนี้คือ488นี่คือ1รอบนะครับจริงๆมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคุณไม่ต้องไปนั่งเครียดนะเว้ยไม่ต้องไปนั่งเครียดนะแบบว่า โอ้นั่งสมาธิทำไมกูเครียดงี้วะนั่งสมาธิมานั่งนับ โอ้ มันวุ่นวายไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำด้วยกันมันจะง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับผมจะไกด์อีกทีหนึ่งจะนำคุณนี่เป็นการ train เลยแล้วกันนะครับเนื่องจากเป็นวิดีโอแล้วก็เป็นคอร์สเราสามารถ train กันแบบนี้ได้เห็นชัดเห็นหน้าเห็นตาทุกอย่างชัดนะครับถ้าเกิดเป็น ในไลฟ์หรือใน audio อย่างเดียวบางทีไม่เห็นหน้าเห็นตาไม่เห็นของแบบนี้นะครับอันนี้มันดีตรงนี้ที่เรามันเป็นคอร์สโอเค อย่างแรกเมื่อกี้นี้นับ488เป็นแล้วใช่ไหมครับก็488ก็คือ เดี๋ยวนับอีกทีหนึ่งเดี๋ยวทำไปพร้อมกันอีกทีหนึ่งผมอยากจะให้คุณเข้าใจ ตอนนี้ไม่ต้องหายใจอะไรนะครับ ก็คือ1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8คราวนี้หายใจเข้า1 2 3 4 กั้นหายใจ2 3 4 5 6 7 8หายใจออก2 3 4 5 6 7 8นั่นคือ1รอบนะครับแล้วก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆเหตุผลที่ต้องกั้นหายใจนะครับผมไปอ่านเกี่ยวกับ research เกี่ยวกับวิจัยมาว่าทำไมเขาต้องกั้นหายใจการกั้นหายใจทำไมต้องนานขนาดนั้น ไปเป็นการกระตุ้นต่อน้ำเหลืองนะครับเป็นการกระตุ้นต่อน้ำเหลือง แล้วก็เพิ่มพลังให้กับตัวเราเองนะครับ บางผมเคยสอน การหายใจอีกแบบหนึ่งที่เพิ่มพลังเพิ่ม energy ให้กับตัวเรานะครับเป็นอัตราส่วน1 4 2พูดง่ายๆถ้าเกิดหายใจเข้า4สมมติหายใจเข้า4ใช่ไหม ก็จะกั้นหายใจที่16เลย16นี่นานมาก <laughs> แล้วก็ออก8นะครับแต่ไม่เป็นไรอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งใครอยากจะไปฟัง น่าจะอยู่ในชุดที่ว่าต้องเป็นที่1ให้ได้ภาค2นะครับอันนั้นดีมากเลยแต่ไม่เป็นไรอันนี้เราโฟกัสที่ของการหายใจแบบนั่งสมาธิแบบอัลฟานะครับอันนี้ตัวเข้าใจแล้วในเรื่องของการ นับกันเรื่องของการนับการหายใจนะครับ ในคลิปหน้าเราจะมาผมจะอธิบายเรื่องของการใช้ดนตรีลึกซึ้งขึ้นนะครับในเราจะทำไปพร้อมกันเลยนะครับโอเคครับ